สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเก็บกาแฟ โรบัสต้านะครับ จะไปทำกาแฟ ชงกินเองนะครับ เลือก ลูกที่สุก แดงเลยนะครับ เป็นกาแฟจากไร่ของเราเอง มีสุกเป็นบางต้นนะครับ ช่วงนี้ช่วงเดือนธันวาวันที่เจ็ดธันวาคม ปกติแล้วจะเก็บขายช่วงมกรานะครับ กลางเดือนมกรา แต่มีบางต้นที่สุกก่อน จะลองเก็บไป ทำเป็นกาแฟสดนะครับ จะมีมดมีแมลงบ้างนะครับ เพราะว่าเราปลูกแบบ ปลอดสารนะครับ ไม่พ่นยาฆ่าแมลง เสียงนกร้องนะครับ ก็จะปลูกใกล้ๆกับป่าชุมชนนะครับ มีผสมผสานต้นลำไย <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนถัดไป เพื่อที่จะทำเป็นกาแฟชงขึ้นมานะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ